เรียบร้อยแล้วตัว3ตัวปังตัวแรกวันนี้อยากได้3ตัวปังตัวที่2และตัวที่3แล้ว ถ้าได้2ตัวปัง2ตัวที่2ตัวที่3นี่คือเลขชุด3ตัวทั้ง2ชุดหมดเลยรับไหมคะ
รับค่ะ
วันนี้จะรับไหมคะพี่จ๋า ใครคิดถึงอาจารย์แค่บ้างนะคะ อ้าวพี่จ๋าใครรับใครคิดถึงอาจารย์แค่บ้าง นะพิมพ์สุดปังมาให้อาจารย์แค่ดูหน่อยว่าสุดปัง
สุดปัง
สุดปังกรุงเทพมหานครนะพี่จ๋ารายงานตัวนะคะเพจของอาจารย์แค่นอกจากทำบุญไหว้พระปล่อยเช่าวัตถุมงคลแล้วยังให้หวยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย24งวดผิดแน่นอน4งวดถูกประมาณ20งวดผัดทีกันถูกคือ3ตัวหน้า3ตัวท้ายลอตเตอรี่หรือ3ตัว รางวัลที่1หรือบางครั้งก็จะไปออก3ตัว2ตัวหน้าขอโทษค่ะ2ตัวชั้นล่างชั้นบนต้องกลับเอง6กับ9เป็นเลขเดียวกันตั้งแต่ให้มาเมื่อช่วงปีใหม่จนถึงปัจจุบันเนี้ยนะทั้งหมดเนี่ยคือ8งวดเพิ่งผิดไปงวดเดียวเข้ามาแล้ว7งวดผิดงวดเดียวค่ะ สุดปังมาได้ยังจ๊ะ เลขแรกที่ให้ไปเมื่อวานนี้นะเพื่อรอพี่ๆเข้ามาจะได้ให้เลขใหม่นะคะนะ4 5 9 4 5 9นะคะเลขแรกของเมื่อวานนี้ค่ะนะ4 5 9ค่ะพี่จ๋า4 5 9สวัสดีจ้า4 5 9 4 5 9นะคะอันนี้เป็นของใครนะ4 5 9ได้ยินชัดเจนไหมจ๊ะพี่จ๋าสวัสดี ที่รักนะ4 5 9มาแล้วจ้ะ
หวยมาแล้วจ้า
งวดนี้รวยจ้ะงวดนี้ร
<laughs> งวดนี้รวย
ว ย งวดนี้รวยรวยนะฮะอ้าวอาจารย์เคก็พูดมาต้องนานนะ
แม่
ไม่ได้เปิดไมค์นะที่รักนะ สวัสดีจ้าได้ยินชัดไหมจ๊ะ หวยจ้าหวย หวยจ้าหวย พี่จ๋าได้ยินไหมจ๊ะ เอามา งวดนี้รวยจ้า459ระวัง9กระดกเป็น6ค่ะจะกลายเป็น4 5 6ค่ะ เลขสวยมากเลยนะที่รักนะ4 5 6ค่ะที่รักค่ะนะคะอาจารย์เควงเล็บไว้ นะคะเป็นเลขกันไว้ก่อนนะคะอาจารย์เคบอกแล้ว6กับ9เป็นเลขเดียวกัน
กัน
นะเพราะฉะนั้นพี่ๆต้องกลับไว้ด้วยกลับไว้ด้วยนะคะนะ4 5 6ค่ะ 4 5 6ค่ะคุณขาเห็นกันชัดไหมจ๊ะพี่จ๋าคอมเมนต์อาจารย์เข้ไม่เด้งเลยที่รักนะคะ อาจารย์ขามีสุดปังไหมคะ
มีค่ะ
พี่ก็พิมพ์ของหนูยังอยู่ที่พี่วงเดือนอยู่เลยจ้ะพี่จ๋า12ค่ะที่รักค่ะระวังจะกลายเป็น912ค่ะ
มี
โอ้โหอาจารย์เคให้หมดเลยนะคะต้องเขียนอาจารย์เคไว้ข้างๆด้วยไหมคะแบบว่าให้เป็น เครดิต <laughs> อ้าวนะคะ6 1 2 6 1 2ระวัง6กระดกเป็น9จะกลายเป็น9 1 2ค่ะที่รักค่ะระวัง6กระดกเป็น9จะกลายเป็น9 1 2จ้ะนะคะเห็นกันชัดไหมจ๊ะ หวยนะจ๊ะอันนี้คือหวยนะจ๊ะ สวัสดีที่รักไอ้นะคะนะเลขอันเลยค่ะบ้านเลขที่ไฟไหม้ค่ะตึกถล่มโอ้ยวะสั้นพี่ๆไปหาเลยจ้าวะสั้นวะสั้นพี่จ๋า138อันนี้เป็นเลขหวยค่อยได้ค่ะนะคะค่อยก็มาดูว่ามันสิอันค่ะพี่จ๋านะคะ138ค่ะพี่ๆเห็นกันชัดนะจ๊ะ นะได้รับทั้งสองอย่างแล้วค่ะวันเดียวกันเลยดีใจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ งวดนี้รวยจะงวดนี้รวยนะคะโอ้ยพี่อะไรบอกได้รับน้ำปลาร้าแล้วอร่อยมากได้รับแล้วค่ะวันนี้ชอบกันทางบ้านลูกๆก็ชอบว้ายขอบพระคุณมากค่ะคุณแอมมี่บอกว่าวันนี้ ยำหมูยอนะคะใส่น้ำใส่ขนมจีนอร่อยมากว้ายขอบคุณมากค่ะ อร่อยจริงๆชิมแล้วค่ะน้ำปลาร้าแซ่บมากคุณหัวใจรักจริงบอกขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋าขวดละ จากราคาจริงนะคะ50 บาทให้9 บาทแต่ให้10,000 ขวดแรกเท่านั้นนะใครอยากได้ก็รหัสปอปาเลข1นะ นะคะเอางานมางวดนี้รวยสวัสดีพี่สมยศจ้า นะ เห็นชัดไหมจ๊ะ138 138 138ค่ะนะคะ วันนี้แชร์กันดีไหม วันนี้ขอเพิ่มอีก200แชร์ได้ไหมนะคะประจำวันที่16 เมษายน 2564 พี่แก้มให้ย้อนหลังระหว่างรอพี่ๆแชร์ครบกันนะคะนะ31นะคะ31ค่ะนะอันนี้คือเลขที่ให้ไปเดี๋ยวทวนเลขที่ให้ไปด้วยสำหรับใครเป็นแฟนประจำได้แล้วแฟนเพจใหม่เดี๋ยว รับไปเลยรับไปเลยนะคะอ่ะ31นะคะ วันนี้ได้รับพี่ทิพย์สุดาบอกว่าได้รับน้ำปลาร้าแล้วค่ะชิมแล้วหอมอร่อยมากกราบขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋า31เห็นกันชัดใช่ไหมจ๊ะ31ค่ะนะ นะป้านกสวัสดีค่ะนะจ๊ะเพิ่งเจอรีบ capture เลยค่ะนะคะสวัสดีค่ะเบี้ยแก้นะคะเบี้ยแก้เป็นเครื่องรางนะคะคือสุดยอดของเครื่องรางนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของแก้ไสยศาสตร์มนต์ดำใบยาสั่งนะคะรหัสบอใบไม้เลข2ค่าจะส่งชิ้นแรก50ชิ้นต่อไปชิ้นละ10บาทค่ะนะคะราคา199บาทค่ะสำหรับเบี้ยแก้นะคะนะ82 82นะคะยังไงนะคะ5 5 9 5 9ค่ะที่รักขา5 9 5 9ค่ะนะคะ59ค่ะนะคะ เลขสวยๆทั้งนั้นเลยอย่าลืมไปซื้อลอตเตอรี่ทิ้งกันไว้นะ2ตัวท้ายลอตเตอรี่ค่ะที่รักขานะคะใครอยากได้ใครอยากได้ capture ค่ะ capture นะคะ capture ใครอยากได้นะคะ capture 31รางวัลเลขท้าย2ตัวประจำวันที่16เมษายน2564เลขที่ออก31 31 82 82 12 12คุณโจติกาบอกว่าได้รับน้ำปลาร้าแล้วกำลังให้เพื่อนตำอยู่เลยจ้ะขอให้แซ่บขอให้นัวนะคะ <laughs> ต่อไปค่ะ59ค่ะที่รัก59 59ค่ะที่รักขานะคะ อ่ะ59พี่สุสวัสดิ์เขาบอกมาว่าอาจารย์อย่าลืมนะ9กับ อาจารย์เคยบอกให้พี่ๆทวงได้9กับ6เป็นเลขเดียวกัน อย่าลืม56เด้อพี่สุสวัสดิ์เขาพิมพ์มานะคะว่า เห็นเลข56ด้วยนะคะนะ56กราบขอบพระคุณพี่สุสวัสดิ์ค่ะ56ออก86ค่ะ คุณโชติกาเพิ่งบอกว่าเพิ่งกลับมาจาก ขายหวยจ้านะคะ86ค่ะที่รักค่ะนะคะสวัสดีพี่แหม่มจ้านะคะสวัสดี86ค่ะระวัง6กระดกเป็น9ค่ะสวัสดีพี่ศรีสวัสดิ์ค่ะนะจ๊ะ นะ อย่าลืม89ขอบพระคุณพี่อรนุชมากๆค่ะนะระวัง6กระดกเป็น9จะกลายเป็น89ค่ะที่รักได้ไปจ้ะที่รักค่ะ3ตัวเด่นมี3หางค่ะ ซื้อไปแล้วพี่ปรีดาสวัสดีจ้าบอกซื้อไปแล้ว6ขวดนะอ๋อมาเอฟเพิ่มด้วยใช่ไหมจ๊ะเนี่ยนะคะ3ตัวเด่นจ้ะที่รักขาหวยเร็วงวดนี้รวยจะงวดนี้รวย ตำมะยมแซ่บๆใส่น้ำปลาร้าอันน่ะพี่สุสวัสดิ์บอกนะคะ โอ้โห แซ่บอีหลีนะคะ มีคนถามอาจารย์เคว่าราคานี้ได้อะไรไหมอ๋อค่อยบ่ได้ค่อยได้แฟนเพจได้ความรักนะคะได้มิตรรักแฟนเพลงแฟนเพจไว้ <laughs> นะให้ก่อนไงนะเขาบอกว่าให้ก่อนใครก็ตามทำอะไรเนี่ยเราลองให้ก่อนแล้วเราจะมีความรู้สึกอุ่นใจประทับใจดีใจนะคะจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเสมอเนาะนะเห็นชัดไหมจ๊ะพี่จ๋า8 2 3อันนี้3ตัวเด่นนะ8 2 3 6 3 9แต่6 3 9เนี่ยมันเป็นเลขหามนะที่รักระวังจะออกเป็น9 3 9 6 3 6แล้ว9 3 6เอานะคะที่รักนะแล้วก็2 3 4ค่ะ แล้วก็2 3 4ค่ะที่รักขานะคะอันนี้คือเลขของหวยที่บอกวันนี้นะคะใกล้จะหมดแล้วนะคะ